ไปโน่น10,000อีกนั่น
ฮะอ่ะ เก็บเงินอีกเหรอ สวนพฤกษา สบายดี มีอย่างแน่ข้างใน
ก็มีบ่อนถ่ายรูปถ่ายหอยบ่อนนั่นเนาะหอผลิตภัณฑ์บ่อนสไลเดอร์น้ำ งานผัก
มีห้านอาหารกินบ่
มีห้านอาหาร
กระตูบมีบ่กระตูบ
ตู้ปีตู้นั่งฟรี
ต้องได้เสียเงินเข้า
จะมีจะเสียผ่านประตูอยู่พี่แล้วมัน รถก็บ่ได้เก็บเงินค่านั้นคนหนึ่ง15,000
คนละ15,000คันเข้าไปแล้วบ่มีอย่างเอามาคืนได้บ่ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิ่งครับใจ
สวนพฤกษาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเราต้องเข้าไป พิสูจน์ดู
อ๋อ
สวนพฤกษาอยู่ที่บ้านอะไรลืมถามหาที่จอดรถก่อน ทางเข้าสวนพฤกษา เป็นแบบนี้ มีกระตูบเรียงรายครับ ริมสระน้ำ นี่ครับโอ้โหมีรถบริการด้วย
อ๋อปีนี้บ่ได้เสีย ไม่ได้เสีย
โอเค
เสียคนนั้นเท่าไหร่นะ ไปโน่น10,000อีกนั่น
ฮะอ่ะ เก็บเงินอีกเหรอ ได้บอ
น่าชิวเอาให้เข้านะ
บ่ได้มันบอ
ไปได้กันยังลงมา
ไป
ที่เราแบบว่าที่ผ่านมาเรามี
อันนี้คือสวนแบ้คำนำโซก สวนค่อนข้างจะขาดการทนุบำรุงไปนิดนึงนะครับ ก็ดูเหมือนกับว่ารกร้างไปหน่อยนึงครับ อาจจะเป็นเพราะบริเวณกว้างขวางเกินไปดูแลไม่ทั่วถึงหรือเปล่า เนี่ยครับ จุดหนึ่งเป็นจุดพญานาค มีสลิงไต่สลิงผาดโผนด้วยครับการละเล่นผาดโผน ซิปไลน์นี่เป็นสวนน้ำ เดินไปดูสวนน้ำ
เป็นน้ำสาพานะ
ค่าเด็กลงเล่นน้ำคนละ 20,000 กีบ อาหารมาแล้วครับอย่างแรกคืออะไร ตำข้าวปุ้น ตำมะฮุง นี่กินพร้อมอันนี้ อาหารมาอีกแล้ว
เอาจอแค่มาก่อน
นี่อะไรคะ
ไม่ถูกกระบวนไงเด้อ
ลาบอะไรคะ
รับหมู
ลาบหมูอันนี้ทอดดุกข้างหมู อร่อย ลาบหมู หอมข้าวคั่วรสชาติกลมกล่อม อร่อย มะฮง เข้มข้น ถึงสถานที่จะกว้างขวาง และก็ร้อน เดินไกล แต่อาหาร ใช้ได้ครับ โอเคเลยครับ ก็เหนื่อยมากเลยครับโอ้โหเดินร้อนแดดร้อนมากเลย แล้วก็ ที่สถานที่ก็กว้างขวางเนาะ แต่ดีได้มากินแล้วก็อิ่มแล้วครับ ก็ทำให้พลังกลับคืนมานะ แล้วก็มีตัวช่วยฮะตัวนี้วิตามินซีครับ ป้องกันโควิดนะ สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเราได้ดีมากๆแบบนี้นะครับ แนะนำเลยครับ กินทุกวัน วันละ3 เม็ดนะครับ เช้ากลางวันเย็น โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ ซินแบดขอบคุณครับ